สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็จะมาแสดงงานโชว์งานที่เสร็จไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา เปิดตัว ปู่ฤาษี5นิ้วที่สัญญาไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม เราจะไลฟ์กันทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เวลาประมาณบ่าย 3 โมงของทุกอาทิตย์ ก็หลักๆก็จะเป็นการไลฟ์พูดคุยทำความรู้จักแล้วก็แสดงผลงานนะครับผมตรงนี้ผมก็จะให้แอดมินนะครับเป็นคนรับสายโทรศัพท์ต่างๆนานา ผมขอเริ่มที่ไปแล้วเป็นปู่พิราบกับท้าวเวสสุวรรณเอาพระพิราบกด1ท้าวเวสกด2โอเคคุณต้องท้าวเวสเนาะงั้นผมโชว์ท้าวเวสเลยกัน แทนแทนแทน ท้าวเวสสุวรรณหน้าตัก12นะครับสูง23นิ้วครับหน้าตัก12เป็นงานสีเก่า สามารถสั่งปั้นกันเข้ามาได้ให้ดูกันชัดๆเป็นงานเก่านะครับงานโบราณ แข็งแรงครับผมจับแค่ไม้เท้าเนี่ย อันนี้เป็นพระพิราบนะครับเหมือนกัน ขนาดเท่ากันเลยครับหน้าตัก12นิ้วสูงประมาณ22นิ้ว สวัสดีครับคุณสนธิรัตน์สวัสดีครับผม พระพิราบนะครับงานสีเก่างานโบราณนะครับเดี๋ยวผมจะยืนให้ดู โอเคนะครับ ออกตรงนี้สามารถถอดไฟได้นะครับ สามารถถอดไฟได้ปกติเลยนะครับผมเพื่อสะดวกต่อการขนส่งหรือ ลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยนไฟเป็นอย่างอื่นก็สามารถทำได้นะครับผมไปที่ปู่นารอดเลยนะครับผมปู่นารอดในตอนนี้มีทั้งหมด2องค์ที่จะโชว์เป็นขนาด12นิ้ว กับ9นิ้วเป็น9นิ้วก่อนนะ หน้าตัก9นิ้วครับผม องค์นี้หลังงอครับ ลูกค้า request มาจะหลังงอโดยเฉพาะครับ เทียนถอดได้นะครับ ถอดใส่ได้ปกติเลย ใช้เทียนไซส์ขนาดที่ใช้ตามบ้านได้เลยครับผมจะสีเหลืองหรือสีแดงก็ได้อีกองค์หนึ่งจะเป็นขี้บุหรี่ ที่จะโชว์อยู่หน้าเพจเลยครับผมก็คือองค์นี้ อันนี้เป็นขนาด12นิ้วครับขี้บุหรี่ ปู่นารอดครับทำน้ำมนต์เหมือนกัน บุหรี่ตรงนี้ถอดได้นะครับ ถอดใส่ได้จะใช้บุหรี่จริงมาใส่แทนก็ได้นะครับผม เทียนถอดใส่ได้เหมือนกันครับ ตรงนี้องค์นี้ค่อนข้างฮิตมากเลยครับมี ผมแทบจะทำติดกัน ประมาณ 3-4 องค์แล้วปางเนี่ยครับเป็นทำน้ำมนต์แล้วก็ขี้บุหรี่ด้วย ขอชมใต้ฐานหน่อยค่ะได้เลยครับผมใต้ฐานเป็นอย่างนี้ครับ ใต้ฐานผม เจาะลึกไปประมาณหนึ่งครับผมเกือบนิ้วหนึ่งฮะความลึก หรือถ้าท่านใดต้องการจะให้ request ให้ผมเจาะลึกโดยเฉพาะเพื่อต้องการแบบใส่ของโดยเฉพาะบอกผมก่อนได้เลยนะโอเคผมไปที่ปู่เพชรฉลูกันก่อนแล้วกัน go หน้าตัก9นิ้วครับปู่เพชรฉลูกันอันนี้ ขี้บุหรี่ ถือไม้เท้า หน้าตัก9นิ้วครับ งานทุกชิ้น ที่โชว์ในวันนี้ผมจะจัดส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคนะครับผม ปู่ผู้ชงนาคราชครับ ขนาดหน้าตัก9นิ้วครับผม ปางมารวิชัยนะครับ หากชอบหากใช่ชอบองค์ไหนสามารถสั่งปั้นกันได้นะครับผม โอเคนะครับผมไปต่อแล้วนะ อันนี้เป็นตัวอย่างงานครับไว้ประกอบการตัดสินใจหากต้องการจะสั่งปั้นกันนะองค์ต่อไปเป็นองค์สุดท้ายยัง อ่ะองค์สุดท้ายของงานล็อตที่ผ่านมาที่ผ่านมาปู่เพชรฉลูกันเหมือนกันครับ อันนี้เป็นงานตามแบบนะครับผม อันนี้ลูกค้าส่งแบบมาให้ผมปั้นนะครับผมเป็นปางนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้เท้านะครับผม แขนเท้าไม้เท้านะครับหน้าตัก9นิ้วเหมือนกันครับปู่เพชรฉลูกัน เห็นชัดกันไหมครับผม ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับผม โอเคนะครับผมปู่ฤาษีโอ้โหยกยากเลยปู่ฤาษีสยบมาร ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่แป๊บนะครับองค์ค่อนข้างใหญ่ ใครอยากดูปู่สยบมารกดหัวใจมาหน่อยครับผม เป็นกำลังใจให้สำหรับการยกขึ้นมาหน่อยปู่ฤาษีสยบมารครับผม องค์นี้เปิดทั้งหมด7องค์ตอนนี้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห อันนี้ผมเอาเทียนด้านหลังออกแล้วตรงกะโหลกจะเป็นที่ใส่เทียนนะครับตรงนี้ครับสามารถใส่เทียนได้ แต่จะต้องเหลานิดนึงนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะครับ ด้านหลังเป็นกะโหลก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ปู่ฤาษีสยบมาร รุ่นสยบ7บาปนะครับผม อยู่จังหวัดอะไรครับอยู่สุพรรณบุรีครับบางปะมาครับสุพรรณบุรีแต่ไม่ได้เป็นหน้าร้านนะครับผมตั้งใจว่าภายในปีหน้าผมว่าผมจะทำเป็นเหมือนตำหนักหรือสำหรับไว้กราบไหว้บูชานะครับผมให้ดูอีกรอบนะครับ โอเคผมจะ เปิดตัวองค์5นิ้วผมไม่ได้รับปั้น5นิ้วนะผมบอกไว้ก่อน ผมทำมาแค่เป็นรุ่นๆไปครับผมสามารถสั่งปั้นได้นะครับผมเริ่มตั้งแต่ขนาด9นิ้ว12นิ้วขึ้นไปครับผม เป็น5นิ้วรุ่นเดียวที่เรามีนะครับ ไม่อยากพลาดโอกาสนี้สามารถสั่งจองกันมาได้หลายๆท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องพื้นที่บูชาหรือปัจจัยที่อาจจะถูกกว่า ผมจะเปิดทั้งหมด3รุ่นนะครับ3รุ่น3สีองค์นี้เป็นองค์ครูของผมนะ แทนแทนแทน อันนี้ผมเปิดตัวในไลน์นี้เป็นที่แรกเลยนะครับ ปู่นารอดนะครับหน้าตัก5นิ้วประธานพรครับตรงนี้จะเขียนว่าปู่นารอดใต้ฐานครับ ฐานสูงประมาณ2นิ้วสามารถสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับผมจะเปิดทั้งหมด3รุ่น3สีนะจะมีประกอบไปด้วย3รุ่นคือรุ่นที่1สีทองรุ่นที่2สีดั้งเดิมหรือสีปกติสีแบบที่ผมทำอะครับ ผ้าเหลืองผิวสีเนื้ออันนี้คือสีปกติ แล้วก็รุ่นที่3เป็นสีดิบแบบนี้ครับราคานะครับราคาตั้งแต่สั่งจองตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ครับ31ตุลาคมครับรุ่นที่1นะครับรุ่นสีดิบสีว่านนะครับเปิดจองที่ 1,090 บาทครับสีดั้งเดิม เปิดที่ 1,290 บาทครับผมรุ่นสีทองเปิดที่ 1,390 บาทครับสั่งจองสำหรับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31ตุลาคม จะเริ่มจัดส่งล็อตแรกในเดือนพฤศจิกาวันที่6นะเราจะทำพิธีเชิญครูนะมาบูชาได้เลยเป็นองค์5นิ้วรุ่นเดียวที่เรามีเท่านั้นนะครับมือขวาประทานพรมือซ้ายจับไม้เท้าสั่งจองกันได้เลยครับผมไม่อยากให้พลาด5นิ้วครับถ้าใครต้องการยังเหลืออีก8องค์นะครับ ยังเหลืออีก8องค์เท่านั้นสำหรับปู่เจ้าสมิงพรายแบบนี้สำหรับปู่เจ้าสมิงพรายแบบนี้นะครับอันนี้ก็หน้าตัก5นิ้วนะครับผมตอนนี้เหลือแค่8องค์แล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยโอเคผมขอบคุณมากเลยครับทุกท่านที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็สั่งงานปั้นกับเรา สาธุบูชศิลป์ครับขอให้ สุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโควิด -19 นี้นะครับผมและขอให้ปู่คุ้มครองทุกๆท่านนะครับผม ให้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ลำบากไม่ยากจน ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับที่สำคัญต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับปฏิบัติตามหลักสากล สวมแมสถ้าให้ดีออกจากบ้านสวมแมส2ชั้นนะผมแนะนำเลยครับแอลกอฮอล์สเปรย์อย่าให้ขาด ล้างมือบ่อยๆพยายามอย่าใกล้ชิดคนอื่นทิ้งระยะห่างหน่อยนะครับเอาเวลาออกไปไหนหรือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปในที่คนพลุกพล่านนะครับ ดูแลรักษาตัวกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันอาทิตย์หน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ